ค่ะมาดูการใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันบ้างค่ะเวลาที่เราจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยท่านผู้ชมคะสิ่งที่เราต้องคิดก่อนเลยว่าเอ๊ะแล้วถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยเราจะชาร์จแบตเตอรี่ยังไง มันคงไม่ได้ง่ายขนาดเหมือนเสียบปลั๊ก ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือการวางระบบไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยต้องทำอย่างไรกันบ้างไปฟังกันค่ะ ท่านผู้ชมที่สนใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะคะนี่ค่ะเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะรัฐบาลเตรียมประกาศมาตรการจูงใจให้ประชาชนซื้อรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้ค่ะมาตรการที่ว่านี้นะคะก็จะมีทั้งมาตรการทางภาษีก็คือลดภาษีสรรพสามิตรถยนต์ไฟฟ้าลดภาษีนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้ารวมทั้งมีมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีมาจูงใจด้วยนะคะถ้าใครจะซื้อก็รอฟังมาตรการของรัฐก่อนนะคะจะประกาศออกมาภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ แต่ว่าพอจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าก็ต้องมานั่งวางแผนว่าเอ๊ะแล้วระบบไฟฟ้าในบ้านของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ wall box นะคะหรือว่าที่ชาร์จไฟฟ้าที่เราชาร์จที่บ้านต้องมีการออกแบบระบบไฟฟ้าอย่างไรให้ปลอดภัยขอฟังคำตอบชัดๆนะคะกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะคุยกับท่านรองผู้ว่านะคะท่านรองชาติชายภูมิลินทร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านรองครับพอคิดจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าก็ต้องคิดถึงว่าเอ๊ะชาร์จรถที่บ้านเนี่ยชาร์จอย่างไรให้ปลอดภัยแนะนำยังไงคะ
ท่านที่กำลังจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะครับ อย่างแรกนะครับ ท่านควรที่ต้องสอบถามข้อมูลจากผู้จำหน่าย เกี่ยวกับเรื่องของขนาดที่เหมาะสมนะครับ ในการที่จะชาร์จประจุไฟฟ้าให้กับรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งโดยทั่วไปถ้าเป็นที่ชาร์จตามบ้านเป็นแบบ normal charge นะครับ จะมีขนาดกระแสอยู่ที่ประมาณ สามสิบ แอมป์ หรือใช้กำลังไฟอยู่ที่ประมาณ เจ็ด กิโลวัตต์ ท่านก็ไปตรวจสอบระบบไฟฟ้ามิเตอร์ของท่านขนาดเท่าไหร่ สายประธานเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ main circuit breaker ที่ใช้มีขนาดเพียงพอหรือไม่ ถ้าเกิดว่าไม่เพียงพอท่านต้องปรับปรุงระบบไฟฟ้าให้เหมาะสมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะนำมาเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ
ค่ะมิเตอร์ที่บ้านเนี่ยต้องกี่แอมป์ถึงจะสามารถที่จะใช้กับรถยนต์ไฟฟ้าได้คะ
ส่วนใหญ่นี้ถ้าเป็นบ้านขนาดที่ไม่ใหญ่มาก ถ้าใช้มิเตอร์ สิบห้า แอมป์อยู่แล้วนั้น มิเตอร์จะใช้ได้สูงถึง สาม เท่าคือ สี่สิบห้า แอมป์ ถ้าเกิดท่านคำนวณแล้วไม่สูงเกินกว่านี้ เพราะว่า wall box ขนาด สามสิบ แอมป์ ท่านสามารถจะใช้กับมิเตอร์เดิมก็ได้ แต่ถ้าท่านเห็นว่าจะใช้แล้วนั้นจะไม่เพียงพอ ท่านก็เพิ่มขนาดมิเตอร์ครับ เปลี่ยนเพิ่มขนาดมิเตอร์เป็นขนาด สามสิบ แอมป์ วงเล็บ หนึ่งร้อย แอมป์
ค่ะแต่ว่าถ้าฟังดูแล้วมิเตอร์ทั่วไปที่บ้านเรือนติดอยู่ สิบห้า แอมป์เนี่ย ไฟบ้านก็ใช้เครื่องปรับอากาศก็ใช้ตั้งหลายตัวพอมามีรถไฟฟ้าด้วยมันจะพอหรือคะ
ก็ต้องตรวจสอบนะครับว่าเพียงพอหรือไม่ ถ้าไม่เพียงพอมี สอง วิธีครับ วิธีแรกคือท่านต้องปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในเพื่อรองรับให้ได้อย่างเพียงพอ แล้วขอเพิ่มขนาดมิเตอร์ที่เหมาะสม ถ้า สิบห้า แอมป์ก็เพิ่มเป็น สามสิบ แอมป์
ค่ะ
ขณะเดียวกันไฟฟ้าส่วนภาคเรามีการติดตั้งมิเตอร์เครื่องที่สองให้ท่านสามารถแยกมิเตอร์ติดตั้งเป็นมิเตอร์เครื่องที่สองได้ครับ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดเรามีมิเตอร์เครื่องเดิมอยู่แล้วเนี่ยบ้านเราเองถ้าซื้อรถยนต์ไฟฟ้ามาสามารถขอมิเตอร์เครื่องที่สองได้
ได้ครับ
ค่ะแล้วเครื่องที่สองนี้เราควรจะขอมิเตอร์กี่แอมป์คะ
มิเตอร์ที่เหมาะสมนะครับมิเตอร์ขนาดสิบห้าวงเล็บสี่สิบห้าก็พอครับแต่จะขอมากกว่านี้เพราะว่าวันข้างหน้าจะมีสองคันสามคันก็อาจจะใช้สามสิบวงเล็บร้อยแอมป์ครับ
ที่บ้านเนี่ยคือระบบไฟฟ้าเดินอยู่แล้วเนี่ยมันต้องมารื้อระบบอะไรไหมคะ
ก็มีสองวิธีอย่างถ้าเดินระบบไฟฟ้าอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องปรับปรุงระบบไฟฟ้าให้สอดคล้องเหมาะสมกับการใช้ไฟฟ้าของเครื่องประจุไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุดก็คือขอมิเตอร์เครื่องที่สองแล้วก็เดินสายใหม่หมดเลยครับ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าการมีมิเตอร์เครื่องที่สองเนี่ยจะง่ายกว่าการใช้มิเตอร์เดิมไหมคะ
ก็จะง่ายกว่าครับสะดวกง่ายกว่าครับ
ค่าใช้จ่ายล่ะคะถ้าเราขอมิเตอร์เครื่องที่สองเนี่ยค่าใช้จ่ายเป็นยังไง
ค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับก็จะคิดเฉพาะตัวค่ามิเตอร์กับค่าตรวจสอบระบบไฟฟ้าเท่านั้นครับค่าใช้จ่ายไม่สูงครับราคาก็อยู่ที่ขนาดมิเตอร์ที่ขอครับขนาดสิบห้าแอมป์หรือสามสิบแอมป์แล้วแต่ประเภทครับ
ค่ะก็เหมือนเราขอไฟบ้านปกตินั่นแหละ
ครับขอไฟบ้านปกตินะครับ
ค่าไฟล่ะคะถ้าเราชาร์จที่บ้านเราเนี่ยชาร์จไฟตอนกลางคืนค่าไฟเท่าไหร่คะ
ค่าไฟโดยเฉลี่ยถ้าเป็นประเภทที่อยู่อาศัยนะครับเราก็คิดค่าไฟตาม rate ปกติที่ใช้อยู่ปัจจุบัน
ค่ะ
สำหรับมิเตอร์เครื่องที่สองก็คิดอัตราเดียวกับมิเตอร์เครื่องที่หนึ่งครับ
มีข้อแนะนำว่าใช้ยังไงชาร์จไฟฟ้าที่บ้านยังไงให้ปลอดภัย
สำหรับ wall box หรือว่าอุปกรณ์ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยครับในการที่จะมาเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าสิ่งแรกคือต้องตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในก่อน นะครับว่าเราติดตั้งไว้เหมาะสมหรือไม่สำหรับการชาร์จแต่ที่สำคัญครับอุปกรณ์ที่มาเชื่อมต่อนั้นต้องได้มาตรฐาน ไอ อี ซี หกหนึ่งแปดห้าหนึ่ง ติดตั้งในพื้นที่ที่มีหลังคาคลุมแล้วก็อยู่จุดห่างและจุดจอดรถนั้นประมาณไม่เกิน ห้าถึงเจ็ด เมตรครับ
ฟังท่านรองพูดมาแล้วเนี่ยการเลือกใช้มิเตอร์การติดตั้งต่างๆหลายๆคนอาจจะบอกว่า อยากจะให้ พี เอ เนี่ยเข้ามาช่วยให้บริการเลยมีไหมคะ
พี เอ เราก็มีบริการนะครับในการติดตั้งระบบไฟฟ้าหลังมิเตอร์ให้กับผู้ขอใช้ไฟฟ้าสำหรับผู้ที่มีความประสงค์นะครับจะติดตั้ง wall box เราก็ยินดีที่จะติดตั้งระบบไฟฟ้านะครับโดยการเดินสายเมนประธานนะครับติดตั้งตัวเบรกเกอร์สายดินแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันไฟรั่วในกรณีที่ท่านมี wall box แล้วนะครับราคาก็ไม่แพงครับอัตราเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทระยะไม่เกิน ยี่สิบ เมตร
ค่ะ
ครับสำหรับท่านที่ที่ไม่มี wall box และต้องการให้ พี เอ จัดหาให้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทครับ
ก็คือ one stop service ตรงนี้เลย
ครับได้ทุกอย่างครับทั้งเดินสายติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันรวมถึงเรื่องของจัดหา wall box ให้ด้วยครับ
ก็แค่นี้แหละก็สบายใจแล้วว่าแบบมั่นใจว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะมีการติดตั้งสายดินป้องกันไฟช็อตไฟรั่วแน่นอน
ครับ ครับผมครับ
นะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะถ้าจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าก็ต้องวางแผนนะคะว่าจะชาร์จรถยนต์ที่บ้านนะคะผ่าน wall box นะคะให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดได้อย่างไรนะคะวันนี้ฟังชัดๆจากรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ